เช้าวันนี้บรรยากาศชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ ฝนตกโปรยปราย เมื่อกี้จากทางวัดมาไม่ตก ไปถึงหมู่บ้านฝนตก <laughs> ตกไม่เยอะเท่าไหร่นะ แค่พอลงเม็ดปรอยๆ แต่ก็ทำให้เปียกได้เหมือนกัน ถนนเปียกหมดแล้ว ฝนตกตอนเช้า ถนนเงียบเลย <laughs> ถนนเงียบเลย แจนแจนก็ไม่เห็นมารับละเนาะ คงจะนอนอยู่ในบ้านนั่นนะ เผื่อฝนตก ไม่ต้องออกมาก็ดีละ จะได้ไม่เปียกเนาะ ถ้าเขาออกมามันจะเปียก อ้าว ก็ไม่ออกมายังออกมาอยู่ <laughs> เออ สายใจจดใจจ่อรอหลวงปู่อยู่เนี่ย ฮะ รอหลวงปู่อยู่เหรอ รถมานะ วิ่งมาเร็วๆ นี่ มาเร็วๆ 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 เอารถมา รถมานะ เอาวิ่งมาไหนนั่นน่ะ มารับแล้วก็เดินนำหน้ากลับไปเลย <laughs> เออ เป็นกิจวัตรที่เขาต้องทำทุกวัน <laughs> เฝ้ารอด้วยใจจดใจจ่อ จ้องมองอยู่เนาะ เห็นหลวงปู่มาแป๊บก็วิ่งมาเลย วิ่งมาแล้วก็วิ่งไป ดูท้องฟ้ามืดอยู่นะ เมฆ ฝน ทางโน้น ทางโน้นฝนตกแล้ว นู้นตกเยอะ ตอนนี้ก็ตก เพิ่งจะซาซาไปนะ ครับ วันนี้คลิปนี้ก็จะขอถ่ายไม่ยาวเนาะ ก็ขอยุติไว้เท่านี้ก็แล้วกัน เพราะว่าฝนตก เดี๋ยวเดินไปทางโน้น นี่คงจะต้องบิณฑบาตออนไลน์ ซื้ออาหารไปประกอบเองแล้วนะ ครับ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้รับรู้รับชมรับทราบเรื่องราวต่างๆ ของหลวงปู่ ของน้องหมา น้องแมว น้องแจนแจน ยามเช้าๆ ทุกๆ วัน ขออำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทุกท่านทุกคนทุกท่าน สาธุ ไปแล้ว หลวงปู่ไปแล้วนะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ